น้องบ้านนี้น้ำขึ้นนะครับพี่น้องยามมื้อแลง มื้อนี้ถือกมัดมือครับปลาก็ถือกมัดมือครับ พี่น้อง อันนี้ก็ได้เป็นโลแล้ว มื้อนี้ปลากินเบ็ดบอกพ่อคัน โอ้ บ่เส้นเบ็ดเบียงไหนครับ
โอ้เป็นเมื่อเทื่อนึงแล้วเด้
จักเป็นโลแล้วบ่
เป็นลูกครึ่งนี่ละ
โลครึ่งปลากินเบ็ดบ่มื้อนี้เป็น
ห่างๆเรื่อยๆ
ตะเว้นบ่ กินกลางเว้นบ่
บ่ายสาม
ฮะอันนี้เส้นเบ็ดเด้อพี่น้อง เส้นเบ็ดมันวะ ทุกแซงได้บ่
ทางตรงหน้าแล้วเนี่ยวันแรกอยู่บ่เฮ็ดได้อยู่
อาจารย์ เอาปลาจักหาโลนะ มันสามโลร้อยเห็นบ่
สามโลร้อย
เอาหกโลรถสั่นกันสามโลร้อย เส้นเบ็ดเอาขึ้นไปไว้เทียนนึงแล้วเนาะครับโลกว่าบ่
โลครึ่งนี่นะ
โอ้กดชัดเลยทางนี้กล้อง หกหก หกขอสุดๆหกขอสุดๆ
รถเดียวว่ามีทางมีแต่ยามมาใหม่ๆ
เบิ้งให้หนังเอาสั่งให้ผมเลยแถมเช้าชาเลย เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งตัก เอาพี่น้องคุณหนุ่มมาถือพอดีเลย เบิ้งพอดีตักปลาขาวให้เบิ้งครับพี่น้อง ก็ได้ปลาสดๆไปให้ผู้เฒ่ากินอยู่บ้านเนาะครับพี่น้องเห็นด้วยไอ้แหละยกขึ้นเบิ้งเลยครับ นี่ครับพี่น้องคือนี่คือสดๆเลยนะครับผู้ใดขัดมากอะได้สดๆเลย ปลาคืออันนี้เขาเอิ้นปลาปลาโดด ปลามันโดดเนาะครับพี่น้อง คุณก็เลยสั่งน้ำ พี่น้องกันนี่แหละครับน่าใส สวัสดีครับเช่นเสียง ถึงไหนครับ เอาปลาขาวพร้อมมาเดี๋ยวนี้
เก็บตรงเก็บตรง
บอกใช้ปรากฏขอเบิ้งโตแน่ อู้ไทยลูกเอาเบิ้งเบิ้งเถาพอแล้วให้ดู
ได้สด
แม่งมันมีหอตาสิติดพี่น้อง เพราะว่ามันติดที่ตา <laughs> พยายามไม่ผมมันดีคำเมื่อใช่ เมื่อคู่หนุ่มก็เลยไม่ได้ปลา ว้าวสู้ไหมล่ะหกโล
เต้นเอานกน้องใหญ่แล้ว
เออแถมเช้าชารถ
เดี๋ยว
หกโล มันยังสองร้อยพอดีว่าหกโล
สองร้อย แต่มันถุงนี้ถุงมาใส่ไปเลย
บริ
หรือถุงนี่เลย
ใส่คู่ขึ้นไปจ้างเงื่อนรถ สร้างคู่หรือสร้างใส่คู่ขึ้นไปรถ จังแหววคู่อยังเงื่อนเด้อ เดี๋ยวลงมาส่ง
ลาบมันหาขีดเลือก ระบบพ่อนี่
เฮ้ยข้าวเดียว สองรอบยัง ครับพี่น้องมันมาเลยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง น้องป้องไปผู้ผู้สุคน งามก็งาม ปลาก็กินเบ็ด
กดไปยัง
เจ้าปาก
ใส่ปลากด ปลากดบ่
กดไปเลย
ปลากดหรือปลาขาว
ผมก็ลงมาเนี่ย
ปลาขาวบ่ผู้เดียวให้ตัวเวียง จะได้ตัวรุ่นด้วย
สามผมก็ลงมา
สาม
มา
เส้นแทงในตัวแล้วครับ
ตัวจักโลนี่ล่ะ
เอาขึ้นไปไว้เร็วบ่
อืมนี่นี่ก็มี
โหนปนกันอยู่
กันอยู่
ว่าสี่รอบแล้ว
อืมมันกินน้ำเว้นไหมเอ็มนี่
ขึ้นไปกินเบิดขึ้น
มันขึ้นไปกินมันขึ้นมันขึ้นได้จักโล
ยังไม่ได้หาลูกว่า
โอ้ ปลาก็เห็นเสลียกับตัวพ่อเท่าๆนี่แหละตี
ปลาโลอันใส่เบ็ดอันนั้นไม่ถึงแต่ละสาม
ฮะ
ตัวใส่ก็บ่สวยปานใดดอกใส่น้อย
งามกับงาม งามกับงาม
แห่งแต่ว่าที่
อืมแต่ว่าก็กินอยู่แต่ว่าน้อย
งามกับงามมันดีพี่ก็มีมืออื่น
หาโลตี
ปลาโล
น้ำมันหัวก็มาบ่ฝนมันฝนมันตกอยู่ในเมืองบ่
โอ้ยน้ำมันก็แห้งเอาปล่อยน้ำนี่
กินแล้วบ่นี่ กินไปนี่
ปล่อยน้ำนี่
อยู่บ่
โอ้
นะครับพี่น้องบรรยากาศโอ้ยนี่นะครับอีสานบ้านเฮานี่ตัวปลา
ไม่เอาอยู่
มันนั่นเสียแล้วมันก็โอเคพี่น้องนี่ตัวปลากด ได้อยู่เทียนแจงเพิ่นก็ได้อยู่นะครับ มานเถอะเด้
ก็บ่คือไม้ ดีกว่าเขาเจ้าแล้วเนาะ ก่อนว่าคำแดงมันตัว
ฝนที่ตกมาอีกแล้วผมว่า
เป็นยังไงเนี่ย
ว่ามันบ่ถึงแล้วล่ะหำทำแล้วเมื่อ มันบ่ถึงแล้วเพื่อให้เพิ่นที่ปรากฏ บักรอด <laughs> อยู่บ้าน
ว่า เยอะ กินนี่ก็สิรอบสามสามทุ่มบัด ก็สิเร่ง
ฮะ
รอเติมกัน
ยังเกาะ
รอเติม
เด็กโลแล้ว
ได้หก
เด็กโลแล้ว
หกโลแล้ว
ตืมนี่ตืมไอ้เนี่ย
ถ้าเติมคือว่าถ้ารอเติมก่อน
เออเอาคิดโลก็มาโลนะตืมน่ะสองร้อยแต่ผู้อื่นซื้อก็ให้ดอก
เออ เออหกเจ็ดโลไปแล้ว
ครับพี่น้องบรรยากาศอันนี้มื้อนี้ลงว่าท่านใดๆนะครับติดเบ็ดนะเป็นยังไงก็ผู้เฒ่าเป็นยังคือว่าท่านได้ลง
อ่าซุ่มซับเบ็ดซุ่มเที่ยวยำนี่
เออ อันนี้ค่าบรรยากาศคือค่าค่าบิดนรกนะครับ ยังไงเนาะครับมานมานอมื้อนี้เสีย ฮะผมก็มาบ่ คือเห็นรถเปียบขาวจอดอยู่
ซับปลาขาว
ฮะ
ซับปลาขาว
สับปะขาวได้หลายบ่
สองสามโล
โอ้สองสามโลนะครับ น้ำงามเด้พี่น้องมื้อนี้ น้ำสวยๆกันเลยทีเดียวครับ ต้องมาสัมผัสเช่นเบนครับก่อนที่ลงคลิป มามื้อนี้เป็นจังไดก็มาขึ้นอาการปลาตู้เสียงมาได้หาโล
โอ้เมื่อคืนผมบ่ได้มา
เช่นเบนได้มาบ่ครับเมื่อคืน
บ่ผมก็มาผมก็มาจากกรุงเทพกรุงเทพผมก็มา
โอ้แต่ว่าเขาเจ้าว่าได้ผู้ละสี่ห้าโลได้อีดีแล้วเนาะเมื่อคืน
แม่นน่ะล่ะสิแม่นจังว่าตาเบิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้ยังเว้นได้จากโลครับ
เป็นปลาโลครึ่งนี่ละ
โลครึ่งโลกว่าๆเนาะมาได้จากมุ่ง
บ่ายสาม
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 เอาไปไว้ช่วงสิค่ำนี่บ่
เอาไปว่างานนี่ละ
เอาสิบ่ถึง สามชั่วโมงตัวนี้
ได้ยัง
โอ้ได้ป่าโลกว่าพี่น้องแสดงว่ามื้อนี้ป่าเขาเนาะ
อันนั้นมันมันมันตอนแล้วเออ
โชว์แน่
อย่าอย่าอย่า
สุดยอดครับพี่น้องบรรยากาศนี่เลยครับซิดปลากดกระพ้องกันปลาขาวกระพ้องกันต่างแกมกันไปครับพี่น้อง ตัวปลาสวยๆครับมื้อนี้ก็หมานอยู่ ปลาเขาเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นไงเสี้ยนอันเสี้ยนอันประหลาดไง
มื่อนี้
<laughs> เป็นไง
ได้ประมาณสัก สี่ห้าตัวเนี่ยละ
โอ้โหสี่ห้าตัวเขาได้
ยัง ยังบ่ เพิ่งได้ลงเพราะว่า
เขาได้สี่ห้าโลเจ้าของได้สี่ห้าตัว <laughs> ฮะ ยังก็ เป็นนรกมื้อนี้บ่นรกบ่ นรกถือคักบ่มื้อนี้ นรกเขาคักบ่ เอาพี่น้อง อำลาพระจากกันพี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศอีสานเฮาพื้นบ้านอีสานเฮา มื้อนี้ปลาเขานะพี่น้องปลากระไรคู่หนุ่มมาซื้อปลาก็ได้ประมาณจะ ปลาขาวไข่จักหกกิโลนะครับพี่น้อง บ่อยากไกลจากนาเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นพดวนมา สุดท้ายขอกล่าวเข้ามาสวัสดีมีเงินใส่สุขุทุกคนครับผม